ทุกคน ตัวอะไรอะ จิ้งจก มันติดอยู่ในเทปมันออกไม่ได้ดูดิ ทุกคนนี่ค่ะจิ้งจกมันติดอยู่
ติดอยู่หรือปากจระเข้งับหัวไว้อะ
พี่บีจะช่วย พี่บีจะช่วยชีวิตจิ้งจก
แป๊บหนึ่งนะคะ
ปากจระเข้งับหัวไว้เปล่า
เออ เอวา
เดี๋ยวมาไม่รู้สิ
มาดูดิ ดู
พี่ใบ พี่ใบช่วย
เร็วมาเร็ว
พี่ใบช่วยหน่อย
อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยมันจะหล่นน้ำแล้วพี่บี
Jump ting ting.
ใช่ไง daddy พี่บีเอามือจับออกได้ไหมอะ ยูกลัวไหมอะ
It's stuck.
ใช่ไง daddy ช่วยหน่อยเฮ้ยพี่บีอย่าไปบี้มันอย่างนั้น
ไม่ได้พี่จะเอาลองไว้
Bree, see if you can grab the, the, the tape from up.
I'm trying to get the, this thing off first.
อะ
ทุกค
Get the tape off the other side.
น เราช่วยชีวิตจิ้งจก อุ้ยอุ้ย
แน่นเหนียว
เหนียวมากเลยกาวอะไรเนี่ย
ตายแล้วมั้งเนี่ย
ยังมันยัง
เออมัน
ยัง
มันมันตาย
เอ่อหายใจ
ดิ้นอยู่ไหม
หรือยังอะ
แต่แต่เราต้องเอานู้นออกด้วยนะเทปนู้นอะ
โอ้ยสกายเลอร์เอาเทปใส่เยอะจังเลย
เพราะว่ามันตอนแรกมันไม่ติดไง
พี่บีจะช่วยชีวิต
มีกรรไกรไหมฮะ หนูจะได้ตัดตรงนี้เลย
ดึงเลยได้ไหม ดึงเลย ดึงออกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฝ้าย
You're not gonna be able to rip it by hand.
มีมีมันต้องดึงมาทางนี้อ่ะพี่ฝ้าย
ว้ายพี่บีเฮ้ย
It, it didn't go straight down.
พี่ไปเอาขึ้นมาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคนคะ
เฮ้ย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  เฮ้ย เย้ เราช่วยชีวิตจิ้งจกได้แล้ว
แต่ชีวิตบียังอยู่ในรู
แต่มันจะตายหรือเปล่าเราไม่รู้แต่ชีวิตบีจะเป็นยังไง
เดี๋ยวก็เดี๋ยว
แต่ดีดีมาตรงนี้
Oh, Bree, don't stand there. Don't stand there. It's sinking.
หุยหุยหุ ย
Hot, hot.
พี่ไฟเอาออกได้ไหมอะ หุยมันตายหรือยังอะ
เหมือนมันดิไม่ดิ้นแล้วนะ
เออพี่ไฟลองเอาออกได้ไหมอะ อุ้ยน่าสงสารมัน อะ
โอ้มันเหนียวอ่ะ
Um, get some water on it. Water
ฮะ
เข้า
makes the tape not stick.
อ๋อเอาน้ำเอาน้ำ นี่ไงเราจุ่มน้ำได้ปะตรงเนี้ยตรงคลองอ่ะเอ้ยยังมันจะหลุดใช่ปะ ทุกคนมันยังไม่ตาย
พี่เราต้องเอาไปจุ่มน้ำเพราะมันเหนียวมากถ้าเราดึงแล้วขามันจะขาด
ทุกคนมันยังไม่ตายมันยัง พี่ฝ้ายมันยังมันยังหัวใจเต้นอยู่เลยเห็นปะมันยังหายใจอยู่เลยพี่บี ช่วยมันหน่อยเร็ว
เรากลัวมากเลยอ่ะ
ไม่เอาให้
กลัวว่ามันขาจะหลุด
เออใช่อย่าดึงแรง
เพราะว่า
แม่แม่แม่เดี๋ยวเอาน้ำเอาน้ำเออมันติดหนึบเลยว่ะ
ใช่
วิกาวอะไรเนี่ย
อ่ะ แน่ยังจะเอาขาไปติดอีก
แต่มันยังมันยังแบบหายใจอยู่เลยนะพี่ฝ้าย
เมื่อกี้ดึงออกแล้วเธอยังเอาขาไปติดกับ
อ่ะพี่ฝ้ายอย่าเพิ่งดึงเอาเอาน้ำเอาน้ำดีกว่า เฮ้ยอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึง เฉียวอะ พี่ฝ้ายอย่าดึงอย่าดึง อย่าดึงพี่ฝ้าย เร็วพี่บีมาช่วยชีวิตมันหน่อย
Don't don't give it ice water.
เร็วพี่บี ทุกคนตอนนี้เราจะช่วยชีวิตจิ้งจกนะ
นะ
มันติดกับเทปอะอยู่ดีมันมาติดแต่ยังไงไม่รู้
น่ะแล้วมันก็เอาขาเข้าไปติดอีกอ่ะ
แต่ว่ามันยังหายใจอยู่นะ
ใช่ เอาขาออกสิเธอ
กดไลค์เป็นกำลังใจให้จิ้งจกตัวนี้ด้วยนะ มันตัวใหญ่มากเลยนะ
เหมือนจิ้งจกหรือตุ๊กแก
เออว่ะ มันคืออะไร ฮะ
ใครรู้บอกเพราะว่าลักษณะมัน
เออว่ะมันมีตุ่มๆด้วยอ่ะ เอ้ยหรือว่ามันเป็นลูกตุ๊กแกอ่ะ
โอ้
เพราะว่าจิ้งจกมันไม่น่ามีตุ่มอย่างนี้นะ ใช่ป่ะพี่ฝ้าย
ใช่ใช่
เร็วบรี พี่ฝ้ายเดี๋ยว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 รอน้ำก่อน ทุกคนตอนนี้เรากำลังช่วยชีวิตสัตว์น้อยนะคะ มันคือจิ้งจกหรือตุ๊กแกทุกคน
เอาเอาเอาเนี้ยเอาแย่
มันยังไม่ตาย
เพราะเมื่อกี้พี่ฝ้ายเอาขามันออกได้แล้วมัน
อ้า
แล้วมันเอาขาเข้าไปติด
อ้าเฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวเฮ้ยมันจะไปแล้ว
Use the other end. That's the pointy end.
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหลุดแล้วหลุดแล้ว
พี่ฝ้ายใช้
All right, flip, flip, flip.
เอาน้ำเอาน้ำใส่อีก
ใช้ใช้พี่ได้ได้
อ้าอ้าระวังขามันหลุดเฮ้ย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 ขามันหลุดหรือเปล่า
ไม่โหลดไม่โหลด
เย่เราช่วยชีวิตมันได้แล้ว
Here you go.
เอามันเฮ้ย
Okay.
เย่
Yeah, put it like on a
เราช่วยชีวิตมันได้แล้วค่ะ
แล้วเราดูเจ้าของช่อง
So maybe we should pick it up and put it somewhere else.
Yeah.
Yeah.
เออเราเอาไปเอาไปที่อื่นดีกว่า
มันมันลักษณะเหมือนเหมือนไม่ มันเป็นตุ๊กแกหรือเปล่า
มันเป็นตุ๊กแกแต่ตัวเล็กหรือเปล่าเป็นเบบี้ตุ๊กแกหรือเปล่า daddy เฮ้ย
That's good.
เฮ้ย เฮ้ยปล่อยมันไปปล่อยมันไปทำธรรมชาติ
Hey, okay.
โอ้ย โอ้โอ้
มาเห็นอายาแล้ว
เย้พี่พี่ช่วยชีวิตจิ้งจอก
เย้